โรงเรียนศรีจอมทอง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 6 วันนี้พบกับคุณครูกนกวรรณชยศ ในรายวิชานาฏศิลป์ของน้องนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ คือเรื่องรำวงมาตรฐานต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนเนื้อหาเรื่องของรำวงมาตรฐานที่เราเรียนกันไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วค่ะ รำวงมาตรฐานเป็นการแสดงที่มีวิวัฒนาการมาจากการละเล่นรำโทน ซึ่งเป็นการละเล่นพื้นบ้านของภาคกลางนะคะ ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลได้ตระหนักถึงความสำคัญของการละเล่นรื่นเริงประจำชาติ จึงมอบหมายให้กรมศิลปากร ปรับปรุงรูปแบบการละเล่นรำโทน ให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้น เปลี่ยนชื่อจากรำโทนเป็นรำวงและรำวงมาตรฐานนะคะ มีทั้งหมด 10 เพลง โดยแต่ละเพลงมีท่ารำเป็นของตนเองค่ะ เรื่องที่เราจะเริ่มเรียนกันในวันนี้คือเรื่องของการแต่งกายในรำวงมาตรฐานนะคะ การแต่งกายในรำวงมาตรฐานแบ่งออกเป็น 4 แบบ แบบแรกคือแบบชาวบ้าน แบบที่ 2 แบบสมัยรัชกาลที่ 5 แบบที่ 3 แบบสากลนิยม และแบบที่ 4 แบบราตรีสโมสรค่ะ แต่ละแบบแต่งอย่างไรเราไปดูกันเลย สำหรับเครื่องแต่งกายรำวงมาตรฐานแบบที่ 1 คือแบบชาวบ้านนะคะ แบบชาวบ้าน ผู้ชายจะนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อคอพวงมาลัย คาดเอวด้วยผ้าห้อยชายนะคะ ส่วนผู้หญิงนะคะจะนุ่งโจงกระเบน ห่มสบายและปล่อยผมยาว ทัดดอกไม้ด้านซ้ายนะคะ เหมือนน้องตุ๊กตูนในรูปด้านบนนี้เลยค่ะ การแต่งกายรำวงมาตรฐานแบบที่ 2 คือแบบสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ ผู้ชายจะนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อราชปะแตนนะคะ ใส่ถุงเท้าและรองเท้านะคะ ส่วนผู้หญิงนะคะ จะนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อลูกไม้ สบายนะคะ จะพาดบ่า และผูกเป็นโบทิ้งชายไว้ข้างลำตัวนะคะ ใส่เครื่องประดับมุกนะคะ เครื่องแต่งกายรำวงมาตรฐานแบบที่ 3 นะคะ คือแบบสากลนิยมค่ะ แบบสากลนิยม ผู้ชายจะนุ่งกางเกง สวมสูทผูกเนคไทนะคะ ส่วนผู้หญิงจะนุ่งกระโปรงป้ายข้าง ยาวกรอมเท้า เสื้อคอกลมแขนกระบอกนะคะ เหมือนน้องการ์ตูนในรูปเลยค่ะ เครื่องแต่งกายรำวงมาตรฐานแบบที่ 4 หรือว่าแบบสุดท้ายนะคะ คือแบบราตรีสโมสรค่ะ ผู้ชายนุ่งกางเกง สวมเสื้อพระราชทานนะคะ ผ้าคาดเอวห้อยชายด้านหน้านะคะ ส่วนผู้หญิงนุ่งกระโปรงยาวจีบหน้านางนะคะ เสื้อจับเดฟ ชายผ้าห้อยบ่าลงไปด้านหลังนะคะ เปิดไหล่ด้านขวา ศีรษะทำผมแบบเกล้านะคะ ต่อไปคือโอกาสที่ใช้ในการแสดงรำวงมาตรฐานค่ะ การแสดงรำวงมาตรฐานส่วนใหญ่นะคะ เป็นการรำวง เข้าคู่กันของหนุ่มสาว เพื่อความสนุกสนานรื่นเริง เพิ่มความใกล้ชิดสนิทสนม และทำความคุ้นเคยซึ่งกันและกันนะคะ ปัจจุบันมีการจัดรำวงมาตรฐานให้เป็นส่วนหนึ่งในการสมาคมแบบสากลทั่วไปนะคะ ร่วมกับการแสดงลีลาศต่างๆค่ะ ในชั้นเรียนประถมศึกษาปีที่ 6 นี้นะคะ น้องนักเรียนจะได้เรียนเพลงรำวงมาตรฐาน เพลงคืนเดือนหงาย เพลงคืนเดือนหงายนะคะ เราเรียนกันไปเมื่อชั่วโมงที่แล้ว ท่ารำที่ใช้คือท่าสอดสร้อยมาลาแปลงค่ะ สำหรับเนื้อเพลงรำวงมาตรฐานเพลงคืนเดือนหงายนะคะ ยามกลางคืนเดือนหงาย เย็นพระพรายโบกพริ้วปลิวมา เย็นอะไรก็ไม่เย็นจิต เท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอา เย็นร่มธงไทยปกไปทั่วล่า เย็นยิ่งน้ำฟ้ามาประพรมเอ่ย ต่อไปนะคะ เป็นตัวอย่างการแสดงรำวงมาตรฐานเพลงคืนเดือนหงายค่ะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เพลงคืนเดือนหงาย ท่าสอดสร้อยมาลาแปลง
ยามกลางคืนเดือนหงายเย็นพระพายโบกปลิวปลิวมาเย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอาเย็นลมธงไทยปกไทยทั่วลาเย็นยิ่งนางฟ้ามาประพรมเอ่ยยามกลางคืนเดือนหงายเย็นพระพายโบกปลิวปลิวมาเย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอาเย็นลมธงไทยปกไทยทั่วลาเย็นยิ่งนางฟ้ามาประพรมเอ่ย
ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวอย่าง เพลงรำวงมาตรฐานเพลงคืนเดือนหงายที่น้องจะได้เรียนในชั้นเรียนนี้นะคะ งานที่น้องนักเรียนจะต้องทำในชั่วโมงนี้หลังจากดูคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีอยู่ทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้น้องนักเรียนทุกคนศึกษาข้อมูลเรื่องรำวงมาตรฐานเพิ่มเติม จากหนังสือเรียนศิลปะป .6 นะคะ หน้า 177 178 นะคะ เรียบร้อยแล้วให้น้องนักเรียนจดเนื้อเพลงรำวงมาตรฐานเพลงคืนเดือนหงายทำลงไปในสมุดนะคะ และงานที่ 3 ก็คือให้น้องสรุปเนื้อหาเรื่องรำวงมาตรฐานในรูปแบบแผนภาพความคิดค่ะ โดยให้มีหัวข้อคือ ประวัติความเป็นมาของรำวงมาตรฐาน เครื่องแต่งกายในรำวงมาตรฐานและโอกาสที่ใช้ในการแสดงค่ะ ครูขอทั้งหมด 3 หัวข้อนี้นะคะสำหรับวันนี้ครูฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ตั้งใจเรียนกันนะคะ